พี่น้องชาวราศีกันย์ครับในช่วงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภการเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ร่ำรวยชีวิตดีขึ้นมีโอกาสที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ พี่น้องที่สนใจพี่น้องที่อยากจะรู้เรื่องของการพยากรณ์ข้อแนะนำแนวทางชีวิตมาดูกันได้ครับก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์ก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับ กงล้อของโชคลาภกงล้อของ การเปลี่ยนแปลงชีวิต กำลังหมุนเข้ามา วงจรชีวิตของชาวราศีกันย์จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นรวดเร็วนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคในเรื่องของการงานในเรื่องของการดำเนินชีวิต มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงงานมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จในหน้าที่ของการงานเติบโตด้วยความมั่นคง ไม่ว่าท่านทำงานส่วนตัวมีอาชีพอิสระหรือว่าทำงานประจำนะครับนั่นคือโอกาสใหม่ๆจะมีงานเข้ามามีการซื้อการขายมีการจัดการบริหารที่ดีเยี่ยมส่งผลให้ ชีวิตของท่านเกิดความมั่นคงในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภที่จะหมุนเข้ามาด้วยนะครับมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆพลิกชีวิตได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชาดาบนะครับเป็นเรื่องของการจัดการปัญหาการแก้ไขอุปสรรค ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่พี่น้องชาวราศีกันย์ยังสามารถจัดการปัญหาได้นะครับเรื่องของผู้ใหญ่บางทีก็จะมีปัญหาได้ต้องดำเนินงานต้องคิดด้วยความรอบคอบเพื่อที่ท่านจะผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเป็นเรื่องลูกหลานบริวาร ช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพแนะนำแนวทางที่ดีๆเสริมคุณค่าทางด้านของชีวิตด้านของการงานให้โดดเด่นขึ้นมาได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10ดาบนะครับ10ดาบคือปัญหานะครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับปัญหาการเงินอยู่ที่เรื่องของรายจ่ายเพื่อการดูแลสุขภาพ แม้ว่าท่านจะโชคดีท่านจะมีโชคลาภท่านจะมีการเงินที่ดีขึ้นแต่ว่าเรื่องของสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระวังเพราะว่าแนวโน้มที่ท่านจะต้องใช้จ่ายเงินไปค่อนข้างที่จะมีมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับงานนะครับสุภาพสตรีชาวราศีกันย์ยังมีความโดดเด่น ในเรื่องของอาชีพการงานไม่น้อยนะครับและก็เป็นที่มาของการเงินที่ดีเยี่ยมขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น10ไม้เท้างานก็โดดเด่นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นเป็นที่มาของรายได้เป็นที่มาของการเงินที่ให้เกิดความมั่นคงอย่างดีมากๆในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์เส้นทางความรักเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินดาบอัศวินดาบคือการเดินทาง ชีวิตไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะครับความรักที่รอก็จะมีผลกระทบได้เช่นเดียวกันนะครับคำสัญญาใดๆก็ตามที่จะมาในช่วงเดือนนี้นะครับอาจจะยังต้องเปลี่ยนเวลานะครับคือยังไม่ลงตัวเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าหน้าที่การงานการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีส่วนสำคัญมีส่วนจำเป็นที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับนี่คือการรอคอยเกี่ยวกับความรักงานดีเงินโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับแต่ว่าท่านสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับกำลังรอคอยความรักอยู่นะครับคนรักของท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละประเทศอยู่คนละจังหวัดช่วงเวลานี้นะครับรอคอยค่อยๆอดทนนะครับใจเย็นๆในการรอคอยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็น3เหรียญนะครับแม้ว่าความรักยังไม่ลงตัวสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะครับแต่ว่าประเด็นของรายได้การเงินค่อนข้างดีนะครับมีรายได้มีเงินเข้ามาตลอดนับเงินนะครับลงทุนอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จนะครับคือว่ามีโชคทางด้านการเงินนะครับความรักอาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขปัญหาสำหรับพี่น้องชาวราศีกันย์นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับมีโอกาสเสมอสำหรับการเริ่มต้น คนที่ไม่ยอมแพ้คนที่เจออุปสรรคนะครับท่านสามารถที่จะเริ่มต้นพลิกชีวิตตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่อยากจะทำงานส่วนตัวทำอาชีพอิสระลงทุนค้าขายใดๆก็ตามท่านสามารถที่จะลงทุนได้นะครับเริ่มต้นได้มีโอกาสใหม่ๆคนที่รอคอยงานก็จะได้งานทำนะครับนี่โอกาสของคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับมีพร้อมเปิดโอกาสเสมอนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น5เหรียญนะครับ5เหรียญคือรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจำนวนเยอะๆนะครับก็อย่างที่หมอฮักบอกไว้ในช่วงของการเงินนะครับว่าการเงินของท่านอาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของรายจ่ายที่เข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ดาบนะครับเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันยังมีนะครับเพราะฉะนั้นอดทนใจเย็นๆมีเหตุมีผลไม่ว่าจะเรื่องของภายในครอบครัวหรือเรื่องอื่นใดก็ตามนะครับปัญหาอาจจะเกิดขึ้นจากคำว่าใจร้อนนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่13เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์แนวทางชีวิตเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศี สิงห์นะครับ สำหรับพี่น้องชาวราศีกันย์นะครับ เป็น Justice นะครับ Justice คือความเหมาะสมชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้ปัญหาที่เคยมีจะได้รับการแก้ไขจะมีโอกาสที่จะได้รับการทำสัญญาใหม่ๆสร้างอะไรดีๆขึ้นมาคนที่รอคอยคำว่าถูกต้องยุติธรรมมีโอกาสที่จะได้รับนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีนะครับความขัดแย้งก็จะได้ลดน้อยลงไปในช่วงต่อจากนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเส้นทางของชีวิตท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ามี Wheel of Fortune มีกงล้อของโชคลาภมีกงล้อของการพลิกเปลี่ยนชีวิตได้อย่างรวดเร็วการงานจะเติบโตอย่างมั่นคงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้คนที่รอคอยงานจะมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เรื่องของรายรับการเงินก็จะมาพร้อมกับการงานที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับเติบโตมั่นคงขึ้นแต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะรายจ่ายที่ ใช้ไปเพื่อการดูแลสุขภาพนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางในส่วนนี้ด้วยนะครับประเด็นความรักนะครับอดทนรอคอยเพราะว่างานการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษหรือไม่ท่านก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันในเรื่องของความรักนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่รอคอยแต่ยังไม่สายนะครับโอกาสท่านมีในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าเรื่องของการงานเรื่องของรายได้รวมทั้งการเริ่มต้นสิ่งที่ ดีๆเกี่ยวกับความรักนะครับท่านยังมีโอกาสเสมอเพราะว่ามีข้อสัญญามีการทำสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องอดทนใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกันย์นะครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆร่ำรวยสมหวังมั่นคงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ